Welcome back to the channel. อายาฮามาจิซาคาราคีบาจาคาร่ารอเออร์เฮมโมเอกาไอซานามาไฮโจดุนิยพาราเมมอพานีคลาซาคัมฟาตาออร่าพารอสแมนดาพาราฟอร์เมนซาเกลายานาจาตาไฮจีแฮม เย่ไฮ Honda Accord สองพันยี่สิบห้า อีซาสาลา Accord เมมฮิวอาปาเดซาไอซ์ออร่าพี่โยดาพริมิยามาเทคโนโลจิกาลาออร่าฟิวการาเรดิบานาเดเตเฮมซูรุอาตาคาเรตเฮมไอซาเกะไดเซนาเซ Honda Accord สองพันยี่สิบห้า อาบาออร่าพี่โยดาสลิกาออร่าโซฟิสติเกเตดานาซาร่าเอที่ไฮ ไอซากาพรันตากรีลาอาบาออร่าซาปาไฮสาธาเมมมิเลตเฮมสลิมาพูลาเลตเฮเดเลซาออร่าเอกาโลสแลงกาสปอร์ติสแตนซาไซดาโปรไฟลาซาฟาสุทาราไฮจิซาเมมสิบเก้าอินซาทากาเกอโลยาวิฮิวซาออร่าซาปาบอดี้เลนซาไอซ์เอกาเอกริไซวาเลกินาเอลิเจนตาลูกาเดเตเฮมพิเชคีทาราฟาอาปาโกเลตเทลาไลซาออร่าเอกาคลีนาดิไฮนามิลาตาไฮโจแอคคอร์ดคีพริมิยามาเอพิลาโคออร่าบาฮาตาไฮอาบาบาจาคาเรตเฮมอินติริยาราคี Honda Accord สองพันยี่สิบห้า กะเคบินาอาบาออร่าพิสยาดาเทคโนลักซารีฟิลาเดต้าไฮ สิบห้าจุดห้า อินซากาบาราตาคาสครีนาอินโฟเทนาเมนตาซิสตามาแอนดรอยออโตออร่าแอปเปิลคาเพลย์ไวราเลซาสปอร์ตาเกสาธาอาตาไฮ สาธเมมดิจิตาลาอินสตรูเมนตาคลาสตาราไวราเลซาคาจิงกาดายูลาโจนาไคลเมตากันโทลาออร่าโบซากับพริมิยามาสิบสองเอสพิคาราโอดิโยซิสตามาเยซาบาสเตนดาดายาทอปปาวิเรียนซาเมมอปาลับดาเฮมซิซาเมมเลดาราพินิซาฮิเตดาออร่าเวนติเลเตดาแฟงซานาออร่าเอ็กซ์ตราเลการูมาไอซ์เอกาซานาดาราลองกาดราอิวาคาราบานาเดเตเฮมอาบาบาจาคาเรตเฮมพาราฟอร์เมนซาคี Honda Accord สองพันยี่สิบห้า ดูอินยานาออปชานาเกสาทเอที่ไฮ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ลิตาราตาโบเปโตรลาอินยานาโจเดต้าไฮคาริบ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแรงม้า สอง สองจุดศูนย์ ลิตาราไฮบริดาอินยานาโจเดต้าไฮมิลาคาราสองร้อยสี่แรงม้าคีปาวาราออราซานาดาราฟิวลาอิฟิซิเอนซี ซี วี ที จิยาราบ็อกซายา ไอ ซี วี ที ไฮบริดาวาจานาดราอิวาโคบาฮุตาสมิลดาออราริไลเคเอสดาบาเนตเฮมแอคคอร์ดคีคาซิยาตาไฮอุซากาไบเลนซาเยนาสยาดาสปอร์ติไฮนาไฮซิฟาคัมฟาเตบาลาบากี้โดนอมกับพาราเฟตามิกชาไฮเมเลฮาคีบาจาคาเรมทู หนึ่งจุดห้า เอลเปโตรลาวาจานาลากพากา สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลเมตร L สองจุดศูนย์ L ไฮบริดาวาจานาคาริบา ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร L ทากา มาตาลาบาเยคาราซิฟาลักซารีเนฮิมบาวกี้คาฟียูดาอิโกโนมิกาลาพี่ไฮอาบาบาจาคาเรตเฮมเซฟตี้พิคาชาคี Honda Accord สองพันยี่สิบห้า เมมสเตนดาดาเทาราพารามิเลกา Honda Sensing ไปเคคาจิซาเมมซามิลาเฮม Collision Mitigation Braking System Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert แปด อิยาราบาอิกซาออร่าสามร้อยหกสิบ ดีกรีไคมารา มาตาลาบาแอคคอร์ดอาบาซีฟาบิซาเนซาคลาซาเนฮิมบาวกี้เซฟตี้คลาซาพี่ไห่คิมาตาคีบาจาคาเรมทู Honda Accord สองพันยี่สิบห้า คีอินทราเนซานาลาคิมาตาสุรุฮอตตี้ไห่คาริบา สองหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์เซ ออร่าพาราตาเมมลองกาโฮนพาราไอซากิเอ็กซาซอรามาคิมาตาลากาพากา สี่สิบห้า รูปีลาคาเซ ห้าสิบ รูปีลาคาทากาโฮซากาติไฮ ไอซากามุคาบาลารอเอกาโตโยต้าแคมรีสโกดาซูเปอร์บีออร่าคูชาลักซารีซิดันซาเซ ทูดอสตอมแอการาแอปปาเอกาไอซี่คาราคาฮาเตเฮมโจเอลิเจนซาเทคโนโลจี ปาวาร่าออร่าคัมฟาตาแครอมซิซอมโคเอกาสาทะเลคาราเอทิโฮทู Honda Accord สองพันยี่สิบห้า อเปกไลเอกาพาราเฟตาคอยซาโฮซากาติไฮ อาปาโกเยนายแอคคอร์ดไคซี่ลากีเคียเยอาปากิแอกาลีพริมิยามาซิดานาโฮซากาติไฮไนคาเมนตาคาราเกะบาตาเอ็มออร่าแอการาวิดีโอปาซันดาอายาโฮทูไลกาคาเรมเซยาร่าคาเรมออร่าเคนาลาโคซับสไกรบาคารานานาพูเลมมิเลตเฮมอากาวิดีโอเมมทาบาทากาเกไลดราอีวาสมาตาดราอีวาฮอนดาขีดขีดขีด